สวัสดีค่ะ พี่อีฟค่ะ
น้องเค้กค่ะ
วันนี้นะคะเราสองคนนะคะจะมาทำ challenge ให้
น้องเค้กแต่งหน้าให้พี่อีฟค่ะ
แน่ใจ
แน่ใจค่ะ
มีประสบการณ์เหรอคะ
ไม่มีค่ะ
โอเคค่ะวันนี้นะคะ ให้น้องเค้กแต่งหน้ากันเลย น้องๆนะคะที่ดูอยู่นะคะ เข้ามาเชียร์แล้วก็เข้ามาให้คะแนนด้วยนะว่าน้องเค้กเนี่ยแต่งหน้าพี่อีฟว่าสวยประมาณไหนอ่ะมาเริ่มกันเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์แบบว่าไอกากาของพี่อีฟนะคะ วันนี้น้องเค้กแต่งหน้าพี่อีฟในสไตล์ไหนคะ
อ่อน
อ่อนๆเอาแบบเด้งๆเลยได้ปะ
ๆยัง
เอาแบบสวยๆอ่ะ
ได้
ได้โอเค เราจะมาเริ่มแต่งหน้ากันเลยนะคะ พี่อีฟก็ทาแป้งบางๆนะคะ ไม่มีแป้งฝุ่นใดๆนะคะเค้กเริ่มเลยค่ะ เริ่มจากอะไรคะ
เริ่มจากปัดแก้มค่ะ
ปัดแก้มนะคะ โอเค ก็จะใช้ตัวนี้นะคะ <laughs> ใช้แบบว่าเยินมากเลยอ่ะเค้กจะปัดแก้มให้พี่อีฟนะคะ นี่นะคะ หญิงเค้กนะคะ มีความสุขมากนะคะ น้องสาวฉัน <laughs> ปัดแก้มอย่างนี้นะคะ นี่ใครไม่เคยปัดต้องปัดอย่างนี้นะคะ ปัดอย่างนี้นะคะ เอาเลยค่ะเค้กเต็มที่ วันนี้พี่จะสวยไหมอะเค้ก
สวย
อ๋อ แล้วไงต่อคะ ต่อไปอะไรคะน้องเค้ก
ทาตาค่ะ น้องเค้กนะคะจะใช้สีนี้นะคะ ทาตาพีบค่ะ
นะคะช่างแต่งหน้าพี่นะคะจิกกระบาลพี่ป่ะตอนนี้
นี่ ขอใส่นี้หน่อย
ได้จะใส่สีกาแฟนะคะ ที่เปลือกตานะคะ ช่างแต่งหน้าใบละอ่อน นี่ค่ะ ในส่วนตาของพี่อีฟนะคะ ต่อไปค่ะ
อายไลเนอร์กรีดไม่เป็นนะ
เค้กกินไม่ค่อยเก่งนะคะ กินไม่เป็น
กินไงเรากินไม่เป็นอ่ะ
<laughs>
อย่าขำดิ
อย่าขำนะคะ ผู้ชมทางบ้านน้องเค้กบอกว่าอย่าขำค่ะ มือเขาสั่นอีกข้างค่ะ
ยังไม่เสร็จเลย
ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ มันมีความรู้สึกว่ามันขึ้นไปถึงเปลือกตาด้านบนนะเค้ก ช่างกล้องของเรานะคะหลุดขำนะคะตอนนี้จะสวยไหมเนี่ย สวยไหมคะน้อง พี่ไม่กล้าลืมตานะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเปิดด้านบน ลืมตาได้ยังคะช่างแต่งหน้า
ไม่เท่ากันด้วย
ไม่เท่ากันด้วยหรอ ไม่เป็นไรเนาะ นี่เขาบอกว่าเขาแต่งหน้าเป็นนะเนี่ยตัวเองเคยแต่งให้ใครอะเค้ก
ให้พี่ข้าว
หรออ๋อเป็นงานอะไรอะคะ
แต่งเล่น
แต่งเล่นแต่งเล่นเค้กมีความสุขค่ะกับการแต่งหน้าพี่อีฟมีความสุขมาก การแต่งหน้านะคะ จากช่างเด็กป .4 ค่ะ นี่ เอาเลยเลยเลยนะคะเลยเลยนี่มีการลบด้วยนิ้วมือค่ะ นิ้วมือใช้นิ้วมือลบเลย โอ้โห สุดยอด
ต่อไป
ต่อไปนะคะ
นี่ ตา
เบาๆนะคะน้องเค้กที่กลัวมากค่ะ เว้ย พี่ไม่กล้าให้เค้กหนีบค่ะกลัวปุ๊บ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะก็เป็นการปัดมาสคาร่า <laughs> เสร็จไหมเลอะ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 โอเคอีกข้างนึงค่ะรู้สึกตัวเองสวยขึ้นมาเลยอะเค้ก
มันเลย
beautiful สวยงามนะคะต่อไปอะไรคะน้องเค้ก
ทาปาก
ทาลิปสติกนะคะ จะเป็นสีออกแนวม่วงๆนะคะนี่สีนี้คือสีคุณยายวรนาถค่ะอ่ะจัดไป
คนตลก
เสร็จแล้วเหรอคะคุณพี่
เสร็จแล้วค่ะ
ปากเรียบร้อยนะคะ
ยัง
อ๋อยังไม่เรียบร้อยนะคะ
นี่
นี่ก็คือผลงานของน้องเค้กนะคะ เป็นไงบ้างคะสวยไหมคะน้องๆเย้ เดี๋ยวพี่อีฟนะคะขอส่องกระจกนิดนึงนะคะเฮ้ยทาปากสวยอะ ทาปากสวยนะ คิ้วคืออะไร อะไรคือพิกัดของคิ้วด้านนี้นะคะกับคิ้วด้านนี้นะคะ เฮ้ยแต่เค้กแต่งหน้าโอเคนะ สำหรับพี่อีฟนะคะพี่อีฟให้คะแนน7 เต็ม 10นะคะเพราะว่าคิ้วเนี่ยมันยังไม่แบบดูคิ้วดิแต่โดยรวมก็คือว่าก็ใช้ได้นะก็สวยงามนะคะภูมิใจกับฝีมือไหมคะ
ภูมิใจค่ะ
น้องๆทางบ้านล่ะคะจะให้คะแนนช่างแต่งหน้าน้องเค้กกี่คะแนนก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันไว้นะแล้วก็อยากให้พี่อีฟกับน้องเค้กทำอะไรนะคะก็อย่าลืม
กด Subscribe
ไม่ใช่ <laughs> ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปนี้เลยสำหรับวันนี้ลาไปก่อนจ้าบ๊ายบาย